สินเชื่อบ้านดอกเบี้ยต่ำผ่อนล้านละ สามพัน กว่าบาท สินเชื่อบ้านข้าราชการ รัฐวิสาหกิจหรือเจ้าหน้าที่รัฐนะฮะจากธนาคารธอสต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายละเอียดจะเป็นยังไงบ้าง เงื่อนไขจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังครับ ก่อนจะเข้าไปชมนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์อสังหาริมทรัพย์ และการเงินที่จะมีออกมาทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ผมวิน Guru Living นะครับ วันนี้ครับผมจะมาอัปเดตสินเชื่อที่อยู่อาศัยนะครับในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับ และต้องบอกว่าสินเชื่อที่ผมเลือกมาเล่าให้ทุกคนฟังวันนี้ครับมีความพิเศษมากๆนะครับ สินเชื่อตัวนี้ครับคือสินเชื่อสำหรับข้าราชการจากธนาคารธอสต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ สินเชื่อตัวนี้จะมีรายละเอียดเป็นยังไงบ้าง จะมีจุดเด่นจะมีเงื่อนไขเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ แต่ก่อนที่จะไปฟังอัตราดอกเบี้ยของแต่ละธนาคารกันนะครับ อยากจะเล่าย้อนไปให้ฟังนิดนึงก่อนนะครับว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะครับ ได้มีการประกาศลดอัตราดอกเบี้ยมาต่อเนื่องเรื่อยๆเลยนะครับ ประกอบกับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับที่ลามมาจนถึงตอนนี้นะ มันเป็นผลสืบเนื่องครับทำให้ทั้งค่า เอ็ม อาร์ อาร์ เอ็ม แอล อาร์ และ เอ็ม โอ อาร์ ของธนาคารพาณิชย์ต่างๆเนี่ยปรับตัวลงเรื่อยๆเลยครับ ถ้าจะสรุปง่ายๆครับ หมายความว่าในช่วงเวลานี้นะฮะ ณ ช่วงนี้ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยนะครับของสินเชื่อบ้านเนี่ยอยู่ในเรทที่ค่อนข้างถูกมากๆเลยครับ ค่าเฉลี่ยมาตรฐานก็อยู่ที่ประมาณ สาม นิดหน่อยเนี่ยครับถูกมาก และยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะครับ ในเดือนมกราปี หกสี่ นะครับ รัฐบาลนะครับก็ได้ขยายระยะเวลามาตรการลดค่าโอน ค่าจดจำนองนะครับต่อไปจนถึงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราวางแผนซื้อบ้านซื้อคอนโดในปีนี้นะ และช่วงราคาเงื่อนไขมันตรงกับมาตรการลดค่าโอนค่าจดจำนองครับ ปีนี้จะเป็นปีที่เหมาะมากๆนะครับสำหรับการซื้อที่อยู่อาศัยสักที่หนึ่งนะ ซึ่งตรงนี้นะครับถ้าใครอยากไปดูรายละเอียดว่ามาตรการลดค่าโอนค่าจดจำนองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยมีเงื่อนไขมีรายละเอียดยังไงบ้างเนี่ยผมได้ทำคลิปนะฮะอธิบายไว้อย่างละเอียดแล้วนะครับ สามารถกดลิงก์ด้านบนนี้นะครับเพื่อเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยครับ ทีนี้ครับเรามาดูรายละเอียดของสินเชื่อบ้านข้าราชการจากธนาคารธอสกันนะครับ ระยะเวลาการขอสินเชื่อนะครับขอได้จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วัตถุประสงค์หลักๆของสินเชื่อตัวนี้ถ้าผมแบ่งนะครับจะแบ่งได้เป็น สาม เรื่องครับ เรื่องแรกนะครับคือเพื่อซื้อที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างก็คือซื้อบ้านแหละครับหรือซื้อห้องชุดนะครับหรือพวกคอนโดมิเนียมครับ เรื่องที่สองนะครับเพื่อปลูกสร้างอาคารหรือซื้อที่ดินเพื่อปลูกสร้างอาคารครับ อันที่สองเนี่ยก็คือเพื่อปลูกสร้างบ้านก็สามารถขอสินเชื่อตัวนี้ได้เหมือนกันครับ และตัวที่สามครับคือเพื่อไถ่ถอนจำนองที่ดินเปล่าจากสถาบันการเงินอื่น เพื่อปลูกสร้างบ้านหรืออาคารนะครับ ก็คือได้ทั้งซื้อและปลูกสร้างเลยครับสำหรับสินเชื่อตัวนี้ จุดเด่นของสินเชื่อตัวนี้ครับก็ตามชื่อเลยครับว่าเป็นสินเชื่อสำหรับพนักงานราชการ รัฐวิสาหกิจหรือบุคลากรจากรัฐเท่านั้นนะครับ คนอื่นก็คือหมดสิทธิ์ผมก็หมดสิทธิ์เหมือนกันนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับเป็นสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำนะครับ เรทดอกเบี้ยปีแรกเนี่ยอยู่ที่ สองจุด จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าเราคิดคำนวณออกมานะครับ จะตกอยู่ว่าเรากู้ หนึ่งล้านบาทนะครับ ตกผ่อนอยู่ สามพัน กว่าบาทแค่นั้นเองนะครับ ถือว่าอัตราดอกเบี้ยและยอดผ่อนต่ำมาก แต่ท่องไว้นะครับว่าแค่ปีแรก ปีที่สองมันก็จะลอยตัวกลับมาเยอะเหมือนเดิมนะครับ จริงๆดังนั้นเนี่ยวิธีการคำนวณถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ผมอยากแนะนำว่าให้เราคำนวณเป็นค่าเฉลี่ย สาม ปีดีกว่าครับ ถ้าเราจะดูเรื่องอัตราดอกเบี้ยนะครับ ระยะเวลาผ่อนนะครับจะต้องไม่น้อยกว่า หก ปีนะครับ และไม่เกิน สี่สิบ ปีนะครับโดยอายุรวมของผู้กู้กับระยะเวลาขอกู้จะต้องไม่เกิน เจ็ดสิบ ปีนะครับ ยกเว้นข้าราชการตุลาการ หรือเจ้าหน้าที่อื่นๆที่มีอายุเกษียณราชการมากกว่า หกสิบ ปีนะครับ ก็เป็นประมาณนี้สำหรับระยะเวลากู้ ดังนั้นผมโน้ตให้อีกนิดนึงนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะต้องผ่อนอย่างน้อย หก ปีถึงจะไถ่ถอนได้นะครับ ดังนั้นถ้าเรากู้สินเชื่อตัวนี้ครับ ถ้าเราปิดยอดหรือเรารีไฟแนนซ์ก่อน หก ปีอ่ะ เราจะเสียค่าปรับนะครับ ดังนั้นต้องคุยรายละเอียดคุยเงื่อนไข ศึกษาให้ดีก่อนที่จะไปขอนะครับ ทีนี้ครับมาถึงส่วนที่ทุกคนคงจะอยากรู้กันมากที่สุดแล้วนะครับ นั่นก็คืออัตราดอกเบี้ยนะครับของสินเชื่อบ้านสำหรับข้าราชการนะฮะ ต้องบอกว่าอัตราดอกเบี้ยของเขาเนี่ยปีแรกนะครับจะเป็นอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่นะอยู่ที่ สองจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ ปีที่สองนะครับก็จะเป็นอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่อยู่ครับอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ ส่วนปีที่สามเนี่ยครับจะเริ่มเป็นอัตราดอกเบี้ยแบบ float rate และเป็นลอยตัวแล้วนะครับอยู่ที่ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สองจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับและอัตราดอกเบี้ยปีที่สี่ ปีที่ห้านะครับก็จะเป็นแบบลอยตัวครับอยู่ที่ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับและปีที่หกไปจนจบอายุสัญญานะครับจะอยู่ที่ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ ถ้าเราแทนค่า เอ็ม อาร์ อาร์ ของธนาคารธอสเท่ากับ หกจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคือ เอ็ม อาร์ อาร์ ณ ปัจจุบันนี้นะครับลงไปเราจะได้อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย สาม ปีอยู่ที่ สามจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับซึ่งถือว่าไม่แพงเลยนะครับดังนั้นนะครับถ้าใครสนใจสินเชื่อตัวนี้นะครับสามารถเข้าไปคุยรายละเอียด สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารธอสทุกสาขานะครับหรือจะเข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในหน้าเว็บไซต์ธนาคารธอสก็ได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ข้างล่างคอมเมนต์วิดีโอนี้ให้นะครับซึ่งจริงๆแล้วครับสำหรับคนที่กำลังวางแผนจะกู้ซื้อบ้านอ่ะมันจะมีอีกหนึ่ง process นะครับที่สำคัญมากๆเลยนะและขาดไปไม่ได้เลยคือการเตรียมความพร้อมก่อนการกู้ซื้อบ้านครับเป็นการเตรียมตัวว่าเฮ้ยก่อนจะกู้บ้านเนี่ยเราต้องวางแผนยังไงต้องเตรียมตัวยังไงจัดวาง statement จัดการการเงินของเรายังไงให้เวลาไปกู้แล้วมันกู้ผ่านแน่ๆครับซึ่งในที่นี้นะครับผมเนี่ยได้ทำคลิปอธิบายเรื่องนี้ไว้อย่างละเอียดเลยนะครับอยู่ในช่อง YouTube Channel นี่แหละครับถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถกดลิงก์ด้านบนนี้นะครับเพื่อเข้าไปดูได้เลยนะครับดังนั้นมาสรุปกันอีกทีนะครับปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับ หลายๆอย่างนะครับ มันอาจจะดูเอื้ออำนวยเหมือนกับบอกว่า เฮ้ย ปีนี้เป็นปีทองของการซื้อบ้านแล้วนะ ถ้าคุณไม่ซื้อบ้านในปีนี้ถือว่าคุณพลาด คุณเสียโอกาสแล้วนะ อัตราดอกเบี้ยก็ต่ำนะครับ Developer ต่างๆ ผู้พัฒนาโครงการต่างๆ ก็ drop ราคาอสังหาลงมาให้อยู่ใน rate ที่ถูก ยิ่งบ้านมือหนึ่งที่สร้างใหม่เดี๋ยวนี้ครับ ราคาถูกมากนะครับ Developer เนี่ยพยายามจะลดราคาเพื่อที่จะปล่อยของออกไปกันให้มากที่สุดนะครับ และนะฮะก็ยังมีมาตรการจากรัฐนะครับ มาตรการลดค่าโอนค่าจดจำนองที่มาช่วย support ตรงนี้อีกนะครับ ทุกอย่างมันดู perfect ทุกอย่างมันดูยอดเยี่ยมไปหมดเลยนะครับสำหรับการที่เราจะกู้ซื้อบ้าน แต่ผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่าช่วงเวลานี้มันเหมาะจริงๆแหละครับ แต่จะเหมาะสำหรับคนที่วางแผนและเตรียมความพร้อมไว้แล้วเท่านั้นนะครับ มันจะไม่เหมาะอย่างมากเลยนะครับ ถ้าคุณแค่เห็นแต่โปรโมชั่น ถ้าคุณแค่เห็นแค่ว่าเฮ้ยปีนี้มันมีส่วนลดเยอะ ปีนี้ดอกเบี้ยเยอะรีบกู้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันข้างหน้า แบบนี้ผมไม่สนับสนุน ผมไม่แนะนำเลยนะครับ เพราะการซื้อบ้านสักหลังหนึ่งอะครับ เราไปเป็นหนี้หลักล้านถึงหลายล้านเลยนะ ดังนั้นเนี่ยเราอยู่กับมันไปอีกหลายปีมากๆ และเงินมันก้อนใหญ่มากๆ เราจึงควรที่จะคิดให้มากๆ วางแผนให้มากๆ และรอบคอบกับมันให้มากๆนะครับ ไม่อย่างนั้นแล้วนะครับ การซื้อบ้านหลังนี้เนี่ยจะสร้างปัญหาระยะยาว สร้างปัญหาทางการเงินให้กับคุณ ซึ่งผมรับประกันเลยว่ามันจะปวดหัว และมันจะไปต่อได้ยากมากๆนะครับ ผมไม่อยากให้ทุกคนที่ฟังกันมาจนถึงตอนนี้ ผมไม่อยากให้แฟนเพจของผมไปเจอเรื่องราวแบบนั้นกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ ที่อยู่กันมาจนถึงช่วงท้ายนี้นะ ก่อนจากกันไปนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้กด subscribe ผมนะ ผมฝากกด subscribe นะฮะ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์อสังหาริมทรัพย์ สินเชื่อ การเงินที่จะมีออกมาทุกๆวันนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ